สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้นะฮะผมได้นำเหรียญเสมาหลวงพ่อเพชร มาให้ได้ชมกันนะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะคือเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชร มาจากวัดชากไทยนะฮะ อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับนี่นะก็ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ก็สำหรับพิมพ์นี้นะอาจจะเป็นพิมพ์ใบเสมานะครับ ก็จะมีองค์หลวงพ่อเพชรนะฮะอยู่ด้านในนี้นะฮะก็ ปางนี้นะจะเป็นปางมารวิชัยนะครับ ครับนี่นะฮะที่เห็นตรงนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็จะเป็นเนื้อเป็นเนื้อทองแดงเก่านะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แบบนี้นะฮะก็ จะเป็นเหรียญพร้อมห่วงนะครับ องค์หลวงพ่อนะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับด้านหลังนี้นะก็จะเป็นยันนะครับ ก็จะระบุว่า เป็นเป็นรุ่นหนึ่งนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ วัดชาติไทยนะฮะอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ถือว่า เป็นพระทางภาคตะวันออกนะครับที่ คนก็ ก็รู้จักกันนะครับ นี่นะฮะก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ เหรียญนี้นะก็ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ดูง่ายๆนะครับ รายละเอียดนะฮะก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบเหรียญพระพุทธแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญพระพุทธนะฮะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ โดยเฉพาะเหรียญนี้นะก็จะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ออกมานะครับ ครับสำหรับวันนี้นะก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ